โชว์โหดโชว์ตึงละกันนะครับผมคนดู ยังไงฟรีเกมเพิ่งบวกไปแค่ร้อยนี่ครับผมแล้วดอกนี้ยังไงสองบาทเองเหรอ เกินไปหรือเปล่าพวก มาแล้วนะครับผมมาดูดอกนี้เน้นๆสวยๆนะครับผมมาดู โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากันไปเนี่ยฮะ สวยจัดเลยแนวผมท่านผู้ชมนะฮะดอกนี้เนี่ยผมสองร้อยเก้าสิบหกบาทเนี่ยครับผม บึ้มไปอีกครับผมเหลือแปดฟรีนะครับผม <laughs> ลิ้นเป็นไรอ่ะลิ้นมัดกันเฉยเลยนะฮะคนดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ อ่ะวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผม มาเจสติกนั่นเองนะครับผมก็ มาดูนะครับผมทุนสามร้อยนะครับผมก็ จะเป็นเช่นไรนะครับผมสำหรับเกมตำนานของผมนะครับผมก็ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ พี จี ก็ ยังไม่ถึงไหนนะครับเกมใหม่ก็ออกมาเรื่อยๆเลยนะช่วงนี้เกมเยอะมากสำหรับเกมค่าย พี จี นะครับผมพัฒนา เยอะนะฮะบ่อยเหลือเกินนะครับผมนะสำหรับเกมใหม่ พี จี นะครับโอ้โหแต่คนดู ดูเกมตำนานของเราดิคนดูโอ้โห เอาเรื่องจัด ไหลเป็นน้ำแล้วแต่ละดอกเน้นๆทั้งนั้นเลยนะครับคนดู เวอร์จริงอะไรจริงนะครับผมมาดู ของแท้ว่ะคนดูเนี่ยครับผมโคตรของแท้เลยว่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย อะครับผมมาดูสวยจัดเลยนะครับผมเพิ่งเริ่มเกม โอ้โห มาไวจัดเลย แล้วยังไง scatter เนี่ยครับผม เกมนี้ scatter ใครๆก็รู้นะว่าสามตัว เข้าฟรีเกมนะครับผมมาดู มายังไงนะครับผมเราก็ไปลุ้นฟรีเกมกันเลยละกัน ขออนุญาตเลยนะครับผมท่านผู้ชมขออนุญาตเลย ขออนุญาตเชิดฉายละกันนะครับผมท่านผู้ชม โชว์โหดโชว์ตึงละกันนะครับผมคนดู ยังไงฟรีเกมเพิ่งบวกไปแค่ร้อยนี่ครับผมแล้วดอกนี้ยังไงสองบาทเองเหรอ เกินไปหรือเปล่าพวก มาแล้วนะครับผมมาดูดอกนี้เน้นๆสวยๆนะครับผมมาดู โบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะกันไปเนี่ยฮะ สวยจัดเลยแนวผมท่านผู้ชมนะฮะดอกนี้เนี่ยครับผมสองร้อยเก้าสิบหกบาทเนี่ยครับผม บึ้มไปอีกครับผมเหลือแปดฟรีนะครับผม <laughs> ลิ้นเป็นไรอ่ะลิ้นมัดกันเฉยเลยนะฮะคนดู แตกสวยนี่ครับผมท่านผู้ชม โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะดอกนี้ สวยๆกันเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมคนดู โคตรเอานะฮะท่านผู้ชม มาโอเคสิบสองฟรีก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับฟรีเกม นะครับผมเราก็ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเข้าอีกอะคนดู เอาดี ไม่มาแต่ได้ลุ้นนะครับผม ก็โอเคนะครับผมท่านผู้ชม bet สามสิบไปเลยแล้วกันนะฮะมาดูว่าจะได้หรือเปล่าสิบ auto spin ไป นะครับผม มาสิบหมุน bet สามสิบก็ไม่ได้อีกนะฮะ มาลองดูนี่ครับผม เชี่ยเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดูมาอีกสักหมุนไป นะครับผมดู เฮ้ย มาขออีกสักหมุนหมุนสุดท้ายนี่ครับผมดู หมุนสุดท้ายนี่ครับผมดู โอเคนะครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.